คนดีเลยดิ
เกินมาไล่ชน
บ่ชนบ่ชน
ปาด
ใครจนบ่โถ
ไป ซุมเจ้าสิไปก็ไป
ไม่ นี่เนี่ย มึงเนี่ยจะไม่พี่
เข้าฝูง เข้าฝูง เข้าฝูง
กวาง กวางเหลียวหลัง
เฮ้ย มาอีกเลย รถรางเลย เต็ม เต็มเลย เต็ม
เตรียมมีป่ะ
บ่ต้องพูดเลยล่ะ
เฮ้ย เด้ง ตัวนั้นกวางเหลียวหลัง
อ้าวครับ โอ้โห เห็นแต่กวางนะสู
สิฮอดง่ายอยู่บ่ล่ะ เฮาย่างกับ
รอบ่ครับ รอบ่ครับ
บ่เคยขาดแต่เฮาเด้อเดี๋ยว
บ่ถ่าสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว
ไปไปไป